เราไปฉีดวัคซีนที่สถานีบางซื่อกลาง นะครับ นี้เดี๋ยวเราจะไปกันยังไง ไปดูกันเถอะ สวัสดีครับ ตอนนี้ ก็ไม่ได้เจอกันนานมาก วันนี้เราก็จะมาไปแบบลุงกัน จะไปไหนเราไปฉีดวัคซีนนะฮะ เราไปฉีดวัคซีนที่สถานีบางซื่อกลาง นะครับ นี้เดี๋ยวเราจะไปกันยังไง ไปดูกันเถอะ
ต่อเนื่องด้วยการเดินทางไปยังสถานีกลางบางซื่อ วิธีที่แนะนำก็คือสะดวกและก็ง่ายที่สุดและ นั่นก็คือการนั่งรถไฟฟ้านะครับ ไปลงที่สถานีอโศกนะครับ แล้วก็ ลงไป ต่อรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีสุขุมวิท จากนั้นก็ลงที่สถานีบางซื่อ ในทางเดินเนี่ยก็จะมีป้ายนะครับ บอก เส้นทางนะครับไป ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อ หรือถ้าไม่เข้าใจสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ที่สถานีนั้นๆได้เลยนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับคือเราสามารถนั่งรถไฟฟ้า BTS เนี่ย ยาวๆเลย มาลงที่สถานีหมอชิต ซึ่งข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีรถเมล์ shuttle นะครับ เป็นรถเวียนเนี่ย เข้าไปที่ สถานีกลางบางซื่อ ไปยังประตูต่างๆที่ เราจะมีนัดในการฉีดวัคซีนได้นะครับ
ฝนตก มาชุดใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะข้าม ทางรถไฟ เพื่อไปขึ้นรถ shuttle ทางนู้นนะครับ
ครับ เมื่อเราข้ามมาฝั่งของสถานีบางซื่อกลาง เราก็จะมารอรถ วนนะครับ ของสถานีกลางบางซื่อเพื่อไปยังประตูต่างๆ ที่เราจะไปรอฉีดวัคซีนกัน ในที่นี้ผมได้จองวัคซีนไว้กับ DTAC ในตั้งแต่ช่วงพฤษภานะครับ ก็ได้คิวฉีด ช่วงเวลานี้พอดี ก็จากนั้น ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ทำการตรวจสอบเอกสาร QR code นะครับ เริ่มจากจุดที่1นะครับ เมื่อเราตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีจุดชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความดันนะครับ จากนั้นทางไปจุดที่2เนี่ย ก็เข้าได้เฉพาะผู้ที่จะรับวัคซีนนะครับ จุดที่2ก็คือมาลงทะเบียนและเซ็นใบยินยอม ในการรับวัคซีนนะครับ จากนั้นมาจุดที่3เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย คอยชี้ว่า ตรงไหนที่ว่างอยู่สามารถเข้าไปรับวัคซีนได้เลยนะครับ ซึ่งในจุดต่างๆนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับ อันนี้คือหลังจากฉีดแล้วนะครับ <laughs> ก็จะมีอาการไข้เล็กน้อย แล้วก็มาพักสังเกตอาการนะครับ ประมาณ 30 นาที จากนั้นก็เตรียมตัวกลับแล้ว ก็เดินออกทางด้านหลังนะครับ ก็อยากจะบอกว่าคนก็เยอะนะครับ แต่ว่าจะไม่หนาแน่นเท่าที่ตามข่าวที่เขาโพสต์ไว้เพราะผมไปช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้ว ก็จะมีรถเมล์นะครับ พากลับไปยังจุดต่างๆ อาทิเช่นอนุสาวรีย์ชัย สถานีรถไฟใต้ดินนะครับ หรือจะเป็นที่สถานีรถไฟ BTS นะครับ
ครับ ตอนนี้ก็รอดูอาการกันเนาะ ตอนนี้ก็ได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราเฮ้ยรถไฟนี่หว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ตอนนี้เรามีทั้ง IG นะครับ มี Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็มีกลุ่มเฮ้ยรถไฟนี่หว่านะครับ ไว้คอยติดตามแลกเปลี่ยนภาพรถไฟสวยๆซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอกลับบ้านไปนอนพักรอดูอาการเพิ่มเติมก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ถ้าเราได้เดินทางกัน วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ปูนปูน